สวัสดีครับ ผมคือ Bay Riffer และนี่คือ Watch Dogs Legion หรือจะให้เรียกว่า Watch Dogs 3 ก็ว่าได้ ที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้ คือ demo จากบริษัท Ubisoft โดยที่มีฝรั่งฝั่ง Ubisoft นั่งฟังผมพูดอยู่ด้วยนะตอนนี้
Their profiles are heavily encrypted.
โปรไฟล์ถูกเข้ารหัสอย่างหนัก
No identifying information.
ไม่มีข้อมูล
Ghosts in the system.
ไร้ตัวตนในระบบสินะ และผมก็จะลองทำอย่างนี้ อัดแม่งเลยอุ้ยเตะได้สวย อุ้ยสวน บังอาจสวนสายลับอย่างกูเหรอ <laughs> โอ้มี hand to hand combat ด้วยทำ
That hurt you more than it hurt me.
ดีเว้ย มึงเจ็บดีกว่ากูเจ็บ ยังกับเกมสายลับ เราเป็น MI6 เหรอเนี่ย อ๋อมี close combat ด้วยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ มี gesture ตบมือ โอเค แล้วกูจะเปิดประตูไง แฮก เหมือนเดิม <laughs> คิดถึงว่ะ ไม่ได้ทำอย่างนี้นานละ
Do us a favor and keep it quiet, Dalton.
ช่วยอะไร หน่อยนะ อย่าเสียงดังจะได้ไหมดาวตัน
If they don't shoot me, I won't shoot them.
ถ้ามันไม่ยิงผม ผมก็ไม่ยิงมัน
How's that?
โอเค ยิงมายิงกลับไม่โกง แม่งยังกับเกมสายลับ นี่ prelude เหรอวะเนี่ย เล่นต่อไปอย่าทำนั่งเลยข้างจอเขียนอยู่ครับ work in progress เกมมันยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบั๊กเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นได้ มาดูระบบเบื้องต้นกัน ส่วนเนื้อเรื่องเกมนี้ไม่ต้องกลัว ผมเอามาทำยันจบแน่ๆ 1กับ 2 เคลียร์มาแล้ว 3 จะไม่ทำได้อย่างไร มันต้องจัดนะครับ ปลดล็อกไม่ได้ว่ะ อิเล็กทรอนิกส์ สายโยงไปทางนั้น โอเค ก็พอจะมีbasic อยู่บ้างจากภาคเก่า เฮ้ย การ์ด ก่อกวน เมียมึงโทรมา รับสาย ใครโทรมาวะ กูนี่แหละ ต่อย <laughs> มีtakedown อ๋อโอเค เราควบคุมกล่องระเบิด กล่องอาวุธของมันได้ด้วย ตั้งกับดัก เวลามาใกล้ๆก็จะเป็น proximity คล้ายๆภาค 2 ดูรอบๆครับเกมนี้เราจะบู๊หรือว่า stealth ก็ได้ ทางเลือกเยอะมาก ข้างบนมีหนึ่ง ข้างหน้าอีกหนึ่ง distract ไม่ได้cooldown เฮ้ย แม่งเห็น เข้า อัดมัน เฮ้ย เฮ้ย อย่าเห็น ไม่ให้เห็น ไม่อนุญาต เออจระเข้ฟาดหาง แม่เตะสวยจริง <laughs> ลูกเตะดัดสันดาน โอเค เราแฮกกล้องได้ เพื่อมุมที่ดีกว่า เฝ้าหนึ่งตัวตรงนั้น เราแฮกผ่านกล้องก็ได้ แท็กติกเยอะมากเกมนี้ อิสระต่อผู้เล่น และที่เจ๋งยิ่งไปกว่าคือภาคนี้เราสามารถเป็นใครก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะชายหรือหญิงอาชีพอะไร คนแก่คนเฒ่า เป็นได้หมดเลย ป้าแก่ๆก็เป็นแฮกเกอร์ได้ ช็อตแม่ง เพราะฉะนั้นเกมภาคนี้สเกลมันจะโคตรใหญ่ พัฒนาหลายปี แล้วตอนที่ผมเล่นที่ E3 เขาก็ไม่อนุญาตให้ผมถ่ายวิดีโอ แต่ณตอนนี้ที่คุณกำลังดูอยู่ คือผมได้รับการอนุญาตจาก Ubisoft แล้ว มีการเซ็นสัญญาถูกต้องตามกฎหมาย หายห่วง นับเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้สัมผัสกับเกมนี้นะครับ แล้วก็ที่กำลังเล่นอยู่ก็มีพนักงานนั่งกำกับอยู่ด้วย ผ่าน Discord นะครับ ไม่ได้มานั่งอยู่จริง <laughs> เป็นฝรั่ง คงฟังที่ผมพูดไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> แต่เราก็จะไม่ว่าเขา ถ้าเกมมันไม่ดีหรืออะไร เพราะมันยังทำไม่เสร็จ อยู่นู่น โอเค เรา hijack hack ระยะไกลเอาดีกว่า ขี้เกียจเดิน อ้าว ไม่ได้ว่ะ Physical Interact เท่านั้น โอเค งั้นก็ต้องวิ่งเข้าไป กูจะรีโมทจากตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะ สูง โอเค ขึ้นหน่อย ช้าๆหน่อยนะคุณผู้ชม ไม่เคยเล่นว่ะ เกมแม่งใหม่มาก แล้วผมใช้จอยด้วย Watch Dogs ต้องใช้จอยว่ะ ไม่รู้ทำไม
They've got loads of DedSec gear down here.
ของ DedSec เพียบเลยตรงนี้
Now, why do you suppose that is?
พอจะเดาออกไหม
What?
อะไรนะ
How did they get their hands on it?
มันเอาไปได้ไงอ่ะ
I don't know.
ไม่รู้
But someone wants to make it look like DedSec was here.
แต่ดู เหมือนว่าจะมีใครต้องการป้ายขี้ว่าเป็นฝีมือของ DedSec
You need to proceed with extreme caution, Dalton.
แม่งเอ้ย คุณต้องลงมืออย่างรอบคอบเลยนะ ดาลตัน สายลับเก่ามาเป็นแฮกเกอร์ว่ะ
Who are these men in black anyway?
ไอ คนชุดดำนี่พวกไหนเนี่ย
Nothing identifying. I suspect that's by design.
บ่งบอกไม่ ได้ ดูได้แค่ภายนอก แต่งตัวอย่างนี้ยังไงก็ไม่ใช่คนดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ frame rate กระตุกว่ะ ผมปรึกษาทีมงานแป๊บ โอเค ได้ละ โทษที มา ลุยต่อ อ้อลื่นขึ้นเยอะ มันต้องอย่างนี้ดิ ตรงไหนที่มีติดขัดทางเทคนิคผมขออนุญาตตัดออกนิดนึงนะครับ ข้างหน้ามีเว้ย โอ้โห อะไร วะ
Oh, fuck me.
เช็ดเค
The entire place is rigged to blow.
ระเบิดบาน เลย
Jesus, those canisters.
พระเจ้าถัง เพียบ
Bagley, is that...
แบ็กลี่นั่นมัน
RDX nitrogen.
RDX ไนโตรเจน
Enough to level Parliament.
มากพอจะต่อรองกับสภา
Can you locate a detonator, Bagley?
หาตัวจุดระเบิดได้ไหมแบ็กลี่
Not exactly, but there's a device streaming a fuckload of encrypted data from the floor above you.
ก็ไม่ ชัวร์ แต่มีเครื่อง มืออะไรบางอย่าง คอยปล่อยข้อมูลเข้ารหัสอยู่ข้าง บน
Yeah, that fits the bill. On my way.
โอเคเข้าใจแล้วกำลังไป จับ เฮ้ย เชี่ยลืมมัวแต่แปล อัดมัน เอ้ย ไม่ล่วงเหรอไปซ้ำ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ดาลตันนี่พระเอกเหรอวะ ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาบอกว่าไม่มีพระเอกนะ ทุกคนเป็นได้หมด สองตัว เล่นแม่งเลยไหม เราอยู่ในห้องระเบิดกับมันวะ ยิงกันจะดีเหรอ เข้าไป takedown สองหมัดรู้เรื่อง
They've staged DedSec propaganda all around the bombs.
มันเอาคำโฆษณาของ DedSec มาแปะรอบระเบิด
These pricks are going to blow up Parliament and hang it on us.
ไอ้เวรพวกนี้มันจะระเบิดรัฐสภา โดยโทษความผิดให้เรา
Not if you get to that detonator first.
ไม่ได้ถ้าเราถอดชนวนได้ก่อน โอเค มาถึงก็งานกู้ระเบิดกันเลย มันมีคนบางกลุ่มที่ต้องการจะโจมตี DedSec ด้วยการใช้วิธีนี้ นี่คือเนื้อเรื่องหลักของภาคนี้เลย
Bagley, is that not the detonator?
แบ็กลี่ นั่นไม่ใช่ตัวจุดระเบิด
It's a transmitter sending a signal to a device on the floor above us.
มันเป็นเครื่องกระจายสัญญาณ ส่งข้อมูลไปที่เครื่องอะไรบางอย่าง
Safe to assume that would be the detonator we're looking for.
ชั้นบน ซึ่งน่าจะเป็นตัวจุดระเบิดที่เรากำลังตามหา โอเค ผู้ช่วยชื่อแบ็กลี่ นี่คือ DedSec สาขาลอนดอนนะครับ เกมภาคนี้ take place ในลอนดอนล้วนๆ จำลองมหานครลอนดอนมาทั้งเมืองเลย เมืองนี้ใช้เวลาสร้างนานนับศตวรรษ แต่ใช้เวลาทำลายโดยคนกลุ่มนี้เพียงแค่คืนเดียว องค์กรใต้ดินอย่าง DedSec จึงต้องเคลื่อนไหว ไล่เกณฑ์คนให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ นี่คือพล็อตเรื่องหลักที่ผมได้รับการ brief มาก่อนที่จะเล่นนะครับ ไปนั่งฟังเขาบรรยายมา จากปากคุณคลินต์ฮอกกิงเลย ผู้กำกับเกมนี้ ไปเจอตัวจริงมาละ ขออวดหน่อย <laughs> เฮ้ยทำไมภาพแม่งเป็นเส้นๆวะ แตกลายขวางวะ อาจจะเป็นที่การ capture ไม่เป็นไร อันนี้อุปกรณ์เขานะไม่ใช่ของผม
Right in the House of Commons.
กลางสภาสามัญเลยเว้ย
Whoever these men in black are, they've got brass bollocks to set up in the centre of government.
ไม่ว่า ไอ้คนกลุ่มนี้จะเป็นใคร เส้นแม่งต้องใหญ่มากที่เข้ามากลางสภางี้ได้ มีคนในคอยช่วยเอื้ออำนวยนี่เอง ถ้ามันระเบิดได้ขึ้นมา DedSec ได้รับความผิดไปเต็มๆ โอเค ดาวตันก็ต้องกู้ระเบิด ดาวตันจะกู้ระเบิดได้สำเร็จไหมก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะครับ ผมเอามาลงไม่ได้วะต้องตัดออก เล่นได้แค่ gameplay นำเสนอได้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงของจริงมาผมแปลให้ฟังแน่นอน ไม่ต้องกลัว อ่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการรีวิว gameplay ที่มีในภาคนี้นะครับ เราถูกชะตาใครก็ยกมือถือขึ้นมา เช็คโปรไฟล์ ขอย้ำว่าใครก็ได้นะครับ ลูกเด็กเล็กแดงป้าแก่ๆได้หมด แม้กระทั่งผู้ชายคนที่เดินหลังค่อมคนนั้น อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่ามินดี้นะครับ ก็จะมี skill ขึ้นมาบอกว่าทำอะไรได้บ้าง ความสามารถพิเศษคืออะไร แล้วเราก็คุยเลย
You look like you could stand up and fight for these streets.
ดูเหมือนว่าเธอพร้อม ที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อสังคมนะ
Are you DedSec?
DedSec แล้วเนี่ย
Oh, thank God.
โอ้พระเจ้าต้องการให้ช่วยอยู่
I need your help.
พอดี
Maybe if we're not too busy.
ถ้าเราไม่ยุ่งจนเกินไปเราก็จะช่วย
What's up?
A friend of mine has gone missing.
เพื่อนฉันหายไป
They're not at home, they're not answering texts.
ไม่อยู่ที่บ้านไม่ตอบข้อความ
It's like they vanished into thin air.
อยู่ดีๆก็หายไปกับสายลม
God, that's fucking awful.
โอ้แย่จังเลยอะ
I'm sorry, man.
เสียใจ ด้วยนะ
They always had an anti-authority streak, even back in the old days.
เหมือนเขาจะไปมีปัญหากับผู้ มี อิทธิพล กลุ่มนี้อยู่มานาน ละ
If they somehow cross the wrong people.
ถ้าไปเล่นผิดคนแล้วก็
Look, chill, yeah? We'll start searching.
เออโอเค โดนอุ้มใช่ไหมเดี๋ยวไปหาให้
Back off.
โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น quest เสริมขึ้นมา ให้เราไปทำเพื่อซื้อใจ พอเราซื้อใจมันก็จะเข้าร่วมกลุ่ม เราก็จะสามารถใช้ตัวละครนั้นได้ แต่ข้อควรระวังก็คือ ถ้าหากตัวละครไหนตาย คือตายแล้วตายเลยนะครับ ไม่สามารถกู้กลับคืนมาหรือ continue อะไรได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวเทพต้อง play safe ให้มากที่สุด โอเค นี่คงจะเป็นญาติของมินดี้ ผมก็มาช่วยถูกคนละ แล้วก็คงต้องพาตัวกลับไป มินดี้จะได้ถูกใจสิ่งนี้ และเข้าร่วมกับกลุ่ม DedSec
Get her out!
พาเธอออกไป เออโอเค ถ้าเกิดเราเจอคนที่แบบไม่ค่อยถูกใจ DedSec เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ mission ก็จะยากขึ้นหน่อย เช่นถ้าเกิดเราต้องการจะเกณฑ์ตำรวจหรือทหารมาเป็นพวก เราก็ต้องไปดักรอนะครับ ศึกษาตารางงานของมัน สอดแนมชีวิตมัน เพื่อที่จะเข้าไปดัก แล้วก็ซื้อใจมาจนได้ และถ้าเกิดเราทำได้ เราก็จะสามารถเข้าเขตทหารหรือเขตที่มีแต่ตำรวจได้ง่ายๆเลย โดยไม่ต้อง stealth นะครับ นี่คือข้อดีของมันเพราะมันมีชุดใส่ โอเค เรื่องนั้นค่อยว่ากัน ผมจะเอาตัวยายคนนี้ไปส่งให้มินดี้ก่อน โอเค พาตัวออกจากพื้นที่ ช่วยได้สำเร็จ quest จบเราก็จะได้พวกแล้วครับ
Your mate ended up in an Albion cell.
ญาติเธอไปติดอยู่ในคุกแอลเบียน
We got 'em out.
ช่วยมาละ
If they're a good friend, they'll call you soon.
นั่นก็แปลว่าเราสามารถเอาสมาชิกใหม่มาใช้ได้ละ นี่คือสมาชิกที่เรามีนะครับ แต่ละคนจะมี skill set ที่ต่างกันนะทีนี้เราจะเอามินดี้มาใช้ก่อน เย่
Welcome to DedSec, fam.
ยินดีต้อนรับสู่ DedSec นะ
We're getting smarter, faster, and madder every day.
เราฉลาดขึ้น เร็วขึ้นและบ้าขึ้นทุกวัน
I must say,
ต้องบอกเลยว่า
I'm rather looking forward to the experience.
ฉันอยากจะมี ประสบการณ์มานานแล้ว
Let's go hunt some baddies.
ไปล่า คนเลวกันดีกว่า
Fuck yeah.
Fuck yeah โอเค ตัวละครเดิมเราก็จะเดินหายไปนะครับ เป็น operative คนหนึ่ง ยิงได้ไหม ยิงได้ก็แปลกอะคือเราจะเป็นใครก็ได้เนี่ย คุณผู้ชมดูมาถึงขนาดนี้ก็น่าจะพอจินตนาการออกนะครับ ว่าเกมนี้มันถูกสร้างขึ้นมายากลำบากแค่ไหน สเกลใหญ่ขนาดนี้ ต้องใช้ voice over กี่คนกี่
Don't mind me, just doing recon for a bunch of insurgents.
ประโยค บทสนทนาทั้งหมดที่อยู่ในเนื้อเรื่อง และตัวละครที่เดินอยู่ตามฟุตบาท บอกเลยว่า Watch Dogs ภาคนี้คอนเซปต์ดีและเล่นใหญ่มาก ภารกิจนี้ผมจะต้องเข้าไปช่วยบุคคลสำคัญที่อยู่ในเขตก่อสร้างนะครับ มีอยู่ 2 วิธีให้เลือกก็คือ 1 stealth ตามปกติ กับ 2 ถ้าอยากเดินสะดวก แล้วก็ต้องเลือกใช้ใครสักคนที่เหมาะสมกับงานนี้ เช่นคนงานก่อสร้างหรือวิศวกรที่อยู่ในเขต ใครก็ได้ที่มีเครื่องแบบแนบเนียน แต่ถึงจะอย่างนั้นถ้าเกิดเราเดินใกล้ AI มากๆ มันก็สงสัยเอา งั้นเบื้องต้นก็ดาวน์โหลด access key มาก่อน ให้เต็มร้อย พอเราได้ key มาแล้วทีนี้ก็เหลือแค่หาคน ถ้ารีบมากก็ไม่ต้องหาครับ stealth สดเอา แต่ณที่นี้เดี๋ยวจะให้ดูgameplay ว่ามันเป็นยังไง คล้ายๆ Hitman ผมมีอยู่ในองค์กรพอดีเลยว่ะ เธอชื่อว่าโซฟีบอล ความสามารถพิเศษก็คือชุดที่เธอใส่อยู่ อุปกรณ์พรางตัวดิจิตอล แล้วก็cargo drone โอเค เธอพร้อมละ เฮ้ย มาเซลฟี่อยู่ ทำงาน <laughs> โอเค ทีนี้เราก็เข้ามาในเขตก่อสร้างได้โดยไม่ต้องถูกสงสัย มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น นี่ครับ operative ตัวเก่าเดินไปละ ก็กลายเป็นสายลับคนหนึ่งที่เดินแนบเนียนอยู่กับฝูงชน ถ้าหากว่าการเดินทางมันยากลำบาก cargo drone จะสามารถอำนวยความสะดวก เราสามารถเรียกมันมาได้ ด้วยความสามารถพิเศษของตัวละครตัวนี้ เราจะบังคับมัน หรือว่าจะขึ้นไปขี่ก็ได้ แบบนี้ฮึบเป็นลิฟต์ลิฟต์ส่วนตัว แต่เราก็แฮกมัน บังคับให้บินขึ้นบินลงได้ตามต้องการเลย ไหนเป้าหมายเราอยู่ไหน อยู่ข้างล่าง เราก็ลงไป ดูดิ ไม่มีใครสงสัยเราเลย ไม่มีใคร give a fuck เราทั้งนั้น ตัวประกันอยู่ในห้องข้างหน้า มีการ์ดเฝ้าอยู่ ผมจะเข้าทำละ รอให้มันสนใจ เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้าการ์ดให้มันเห็นนะ ดูนะ มันก็จะสงสัย เราก็ต้องหวดมันให้เร็วที่สุด เฮ้ยเฮ้ยสู้เหรอฮะ <laughs> แล้วเราก็จัดการเผด็จศึก เพียงเท่านี้เราก็เข้าไปได้ จากการที่เราแฮ็ก access key ก่อนหน้า เรียบร้อย เป็นการเล่นที่อิสระมาก เราจะบุกเข้าไปโง่ๆเพื่อชิงตัวประกัน หรือจะ stealth
Easy, easy.
ได้หมดครับ โอเคฉากนี้ผมเผยแพร่มากไม่ได้
I'm with DedSec.
ต้องตัดก่อนนะ
You call.
แล้วถ้าหากว่าเราไม่ชอบที่เธอใส่ชุดนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ และหยิบออกมาใส่เฉพาะตอนที่จะใช้งาน มันจะมีชื่อว่า Access Attire ก็คือชุดที่สามารถผ่านทางได้ ตั้ง on off แต่ใส่ชุดอื่นไม่ได้นะ ตัวไหนตัวนั้นเนี่ยพอถอดออกก็เป็นชุดทั่วไปชุดลำลอง ถ้ายังไม่ถูกใจก็สามารถซื้อมาแต่งเพิ่มได้ เหมือนภาค 1 กับภาค 2 นั่นเอง gadget ของเธอก็คือ สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ หายตัวชั่วคราว นับเป็น cooldown ความสามารถพิเศษตัวละครแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเอามารีวิวให้ทั้งหมด เพราะแม่งโคตรเยอะ สายอาชีพแม่งมีเยอะมาก ความถนัดแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน อาวุธแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน key หลักของเกมนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาเลือกตัวบุคคลนะครับ ที่เหมาะสมกับงานมากที่สุด อารมณ์ประมาณเหมือนเราเป็นฝ่าย HR แล้วก็ต้องเลือกคนมาทำงานอะอย่างนั้นเลย ไม่ได้วัดกันแค่skill play อย่างเดียว มันต้องคิดวางแผนก่อนลงมือ นี่แหละความเจ๋งของมัน แถมยังต้องบริหารความเสี่ยง ถ้าเอาตัวละครเข้ามาในพื้นที่แล้วตาย คุณจะเสียเขาไปเลยตลอดชีวิตนะครับ ไม่มีทางกู้กลับมา ต้องหาใหม่เท่านั้น นี่ครับ สามารถส่องได้เนี่ย มีเสื้อเกราะมีปืนอะไรแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลย ถ้าส่องไปเจอตัวไหนนิ้วโป้งปักลงแสดงว่ามันเกลียด DedSec ก็จะเกณฑ์ยากหน่อย มินิเกมตอนแฮกก็ไม่ต่างจากภาคก่อนหน้านี้เท่าไหร่ แค่ต้อง pan กล้องไปมา เรียงเส้นให้ตรงเพื่อปลดล็อกไอ้นู่นไอ้นี่ เข้าใจไม่ยาก ส่วนตัวนี้มีอาชีพเป็น spy นะครับ ความสามารถพิเศษคือเรียกรถได้ นี่รถสายลับ 007 มันไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นรถที่สามารถล็อกเป้ายิง missile ได้ เหมาะสำหรับการเอาไปไล่ล่าเป้าหมาย หรือเอาไว้หนีก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลว แต่ส่วนตัวผมแล้วชอบ stealth สดๆมากกว่า ขี้เกียจไปเสียเวลาเกณฑ์คน นอกจากมันจะเข้ายากจริงอะแบบนี้ จบสุด
That's the vehicle you're looking for there.
ลองถามใจตัวเองดูครับคุณผู้ชมว่าคุณชอบเล่นแนวไหน แนวลอบเร้น หรือแนวบู๊สะบั้นหันแหลก ปืนกลกระบอกเดียวหาแดกทั้งด่าน ทุกอย่างเป็นไปได้ใน Watch Dogs Legion โอเค วันนี้ก็รีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกัน ตัวเกมเต็มออกเมื่อไหร่ผมจะเล่นให้จบเลย ขอแนะนำเกมเมอร์เลยนะครับว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ระบบแบบนี้ผมไม่เคยเห็นเกมไหนทำมาก่อนอะเป็นเกมที่ไม่มีตัวละครเอกนะครับ มีแต่ผู้เล่นกับผู้ร้าย แค่นั้นจริงๆ ถ้าให้พูดเป็นไทยก็คือเล่นยังไงก็ได้แล้วแต่มึงเลย <laughs> โอเค อย่าพลาดอย่าพลาด แล้วเจอกันในวันเกมออก ขอบคุณและสวัสดี